สวัสดีครับ จุงกระแมวบองประโอนกรุ๊ปกรุ๊ปกันนี่แซมสายทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ครับผมพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก ตกแห้ง นะครับตกหนักตกแรงมากแล้วก็จนเต็นท์ปลิวนะครับเมื่อคืนเต็นท์ปลิวจนเกือบถึงรถแห่นะครับ จน พี่ๆนะครับไอคอนวอยเรา พี่ๆที่เราพักอยู่โดมนะครับ จนได้ไปแลนซอยแลนดึงนะครับผม แลนดึง แลน โหนซอยกันเมื่อคืนนี้นะครับผม ถือว่าสุดยอดเลยเมื่อคืนนะครับผมฝนตกแห้งนะครับ แล้วก็นะครับตื่นขึ้นมาเช้านี้นะครับผมเช้านี้นี่ยังแจ้งๆอยู่เลยนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราสิแพนกล้องหลังสู่เบิ่งนะครับว่า เป็นลักษณะใดนะครับผมเอาบ่แพนละ <laughs> เบิ่งครับผมพี่น้องนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ มื้อนี้เรามีงานแห่นะครับผมอยู่ที่ จังหวัดเลยนะครับผม บ้านผาน้อยตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับโอ้ยางลงมากก็ได้กินหอมรสนะครับผมพี่น้องนะครับวันนี้นะครับ ทางด้านแม่ครัวทำผัดกะเพรานะครับ แซ่บเป็นตาแซ่บนะครับผมโอ้ นะครับแต่ว่าคือปกติสร้างกินข้าวแต่เช้าบ่ได้นะครับเพราะว่าเป็นคนที่ข้าวเช้าไม่กินนะครับเราจะไปเน้น มื้อเดียวจะเป็นมื้อหนักๆนะครับก็คือว่า บ่ค่อยกินข้าวเช้านะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับผมฮะบรรยากาศ หลังจากที่ตอนนี้พี่สัญญามาแล้วนะครับเพราะว่า รถแห่เตรียมความพร้อมนะครับ คือหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยว ช่างสิมีความในใจเว้าสู่ฟังอยู่ครับเพราะว่า หลายๆอย่างเนาะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับซึ่งที่เราก็ ไม่ค่อย อยากจะพูดเกี่ยวกับรถแห่นะครับผมเดี๋ยวสิมีหยังเว้าสู่พี่น้องฟังอยู่ นะครับ เพราะเอิ้นว่า บางครั้งบางทีมันก็ถึงจุดที่เราต้องพูดต้องคุย
ไอ้อยู่ห้องไงเอามาฟังเฮ็ด เมียนของวัน
สวัสดีอาจารย์โอครับ
สวัสดีครับ เอาละสิโอ้ยไม่ให้
เมื่อคืนนี่เห็นเพิ่นไลฟ์สดนั่งโอ้ยอีพ่ออีแม่แล้วร้องเพลงหรือว่า <laughs> คักขนาดเมื่อคืนเอาเราได้นี่เอาเราได้นี่
ว่าบ่ไอ้
เราต้อง เปลี่ยนประเด็นเนี่ย
อ๋อเปลี่ยนประเด็นเบี่ยงเบนประเด็นโอเค นะครับรู้กันรู้กันได้รู้กัน นะครับมื้อนี้เฮาได้
แล้วก็เก้าอี้มันนุ่มดัน เขามองวิวปรับได้บ่ไอ้บัดนี้ เอาของผมมากก็ได้
อาจารย์บอสมือกลองนะครับผมไปแทนกลองหน่วย2นะครับแล้วก็ได้
สวัสดีครับ
อาจารย์โอคีย์บอร์ดแทนอาจารย์โอนะครับแล้วก็
หมายความว่าไง
อนุ
ฮะ
อาจารย์โอถ้าอาจารย์โอ
อาจารย์โอหน่วยหนึ่งไปแทนอาจารย์โอหน่วย2 <laughs> อุ้ย แล้วก็ได้อาจารย์นุบ่อาจารย์นุไปตีมือ percussion บ่
แม่นครับ
ครับผมนะครับมื้อนี้เป็น percussion นะครับเฮาก็
แซกได้ป่ะดิ
แจ็คเดอะบัน
ตายก็บ่
แซกตาให้ผู้ใดมาแทนบุ
จะรถจะใส่ไปก็ไปไหนตรงไหน
เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังอยู่แต่สรุปว่าคือหนึ่ง งานหน่อยงานเดียวนี่ก็คือมันความรับผิดชอบมันต้องมาเด้ แต่ว่ามันจะเป็นงานแทนตลอดมันก็ไม่ใช่นะแต่ว่าเราก็ต้องแบบ เนาะในเมื่อเขาจำเป็นเขาจะไปเขามีงานศพวันนี้เราก็เอาอนุโลมกันนะครับ ครับ มือมิกที่รอที่สุดในโลกนะครับ
ไอ้มือมิกสองมาแทนด้วยสองครับ
อ๋อมือในสองตัวในสอง
ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นเก้าป่ะ
เก่าครับ
เก้ารักตัวเองอะนะโอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะครับพี่น้องโอ้ย ไปพาไปหาน้องไปหาคุณวาด หุย เรือนคุณวาดถึงกับพังเลยเหรอเนี่ย คุณวาสนา นะครับ ปลั๊กไฟมีอยู่ไอ้มีอยู่ หลายอยู่หลายอยู่ ครับครับ <laughs> มานำกันได้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเรือนคุณวาด ไปพาไปเบิ่งเรือนคุณวาสนา นะครับ เมื่อคืนนี้ผมจอดรถไว้ไกลเด้พี่น้องเพราะว่าอัน เต็นท์มันปลิวไหม เมื่อคืนเต็นท์ปลิวเกือบถึงรถแห่ นะครับ ดีแต่อ้ายเพิ่นอ้ายทีมเวทีเพิ่นนะครับมาดึงไว้เอาเบิ่ง นะครับก่อนสิเดินทางนะครับวันนี้เราเดินทาง8 โมงแต่ว่าคือ สมาชิกยังมาไม่ครบเลยนะครับ แต่ยอมรับเลยว่าคือสมาชิกของหน่วยหนึ่งนี่คนที่สุดแล้ว นะครับเรื่องเวลา นะครับอันนี้เหลืออีก15 นาที ก็สิได้ ปรึกษาอาจารย์โออยู่ครับผมฮะในเรื่องของ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะครับก็คือเป็นวัฏจักรเหมือนเดิมนะครับอาจจะเป็นการเก่าไปใหม่มานะครับ ก็คือว่าหนึ่งคือคนเก่าก็คืออาจจะมีภารกิจไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อหรือว่าจะไปเล่นหม่องอื่นต่อนะครับมันก็ ค่อนข้างที่จะ เป็นวัฏจักรของสายงานของบันเทิงนะครับสายงานนักดนตรี ครับเอานี่แหละพี่น้อง เขาเอิ้นว่านะครับ เอิ้นวัฏจักรนะครับผมเวียนในการวงการของการเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดบ่แม่นว่าแบบ เสียชีวิตอีหลีเด้อพี่น้องนะครับคือว่าเวียนว่ายตายเกิดก็คือไปเกิดอยู่วงอื่นมาเกิดอยู่วงนี้อันนึงประมาณนี้ครับผมนะครับเหมือนศิลปินก็เช่นกันนะครับหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับผมมื้อนี้นะครับก็คือแต่เช้า นะครับ เราต้องออกเดินทางนะครับ โดยประมาณ 8 โมงนะครับ เพราะว่าวันเนี้ยนะครับ มันเป็นวันเสาร์เนาะ เราต้องเดินทางไปที่นะครับ ตำบลผาน้อยนะครับ บ้านผาน้อย ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะไกลอยู่ครับผมพี่น้องนะครับ เพราะว่านะครับ การเดินทางรถใหญ่นะครับ มันก็สิช้าแน่ ลำบากแน่ ทั้งช้าลำบากนี่ก็คือไม่เท่าไหร่หรอก ลำบากก็คือรถมันยอกนะครับ รถใหญ่มันยอก เวลามันยอกเทื่อหนึ่งมันเฮ็ดให้คนเมื่อยได้เด้พี่น้องนะครับ เพราะว่าในการเดินทางไกล ถ้าสมมุติว่าคือทางทีมงานได้นั่งรถตู้รถหยังแหน่มันก็โอเคนะครับ แต่ว่าคือ นี่ หลังจากที่ฝนตกแล้วนะครับ มันก็บรรยากาศดีๆ ครับผมพี่น้อง
ผู้จัดการสร้างครับผม
นี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ อาจารย์โอยังมาพอดีเลยนะครับ มื้อนี้ได้ทีมงานหน่วยหนึ่งไปแทนนะครับ ประมาณสองสามคนพู้นแหละครับพี่น้อง เพราะว่า
นักร้องพร้อมเลยดิ
ได้ แม่น โอ้ นักร้องพร้อม นักร้องอีกสอง นักร้องอีกคนหนึ่ง สองคนพู้นดิ นักร้องหนึ่งคนนะครับผม โอ้ย เพราะว่าวันนี้นะครับ มันเป็นเหมือนการรวมตัวหน่วยหนึ่งของหน่วยครับ หน่วยสอง
ไม่เป็นไร ดู มิก ซอยังพูดไว้แล้วว่า สามารถแปรผันได้นะ
โอเค เขาเรียกว่าสามารถ
ยังไงองค์กรเดียวกันครับไม่มีปัญหาช่วยเหลือกันได้
ครับผม สามารถ สับเปลี่ยนหรือว่าช่วยงานกันได้นะครับผม เขาเอิ้นว่า อันนี้คือในทีมงานและองค์กรเดียวกันนะครับผม แล้วก็ในคราบของศิลปินรถแห่หรือว่านักดนตรีรถแห่ด้วยกันนะครับ เฮาต้องเอื้อเด้ เฮา จริงๆ ล่ะคือ พี่น้องครับ ฮู้บ่ว่าคือเบื้องหลังของการหานักดนตรีของหน่วย 2 นี่คือเป็นอาจารย์โอเบิดเลยเด้ครับ อาจารย์โอซึ่งเป็นผู้จัดหามาเบิดเลยเด้ เพราะว่าสายงานของอาจารย์โอค่อนข้างจะเยอะนะครับ เยอะเพราะว่าก็คืออาจารย์โอนี่เป็นนักดนตรีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะ หยังอะ เขาเอิ้นว่า
กว้างขวาง กว้างขวาง
วงการของเพิ่นก็คือจะกว้างขวางอย่างหน่อยนะครับ ก็คือรู้จักน้องๆ รู้จักทางด้านพี่ๆ อาจารย์นะครับ สายงานเพิ่นหลายนะครับ มื้อนี้ก็นี่แหละ ก็สิได้ วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของอาจารย์บางท่านที่จะอยู่เนาะ เพราะว่าวันนี้เราก็จะได้ประชุมกันตอนเย็น เพราะว่าจะถามกันเลย
แสดงความเจตจำนงที่จะอยู่หรือไป
แม่น จะอยู่หรือไปนะครับ
สดใสเนาะเช้านี้
สดใสอีหลีอ้าย สดใสอีหลี
ฟ้าหลังฝนเนาะ
ฟ้าหลังฝนมันเป็นการสดใส
บ่แม่นเมื่อวานหรอก เอาเว้าแบบนั้นเนาะ
ว่าเลย
จากเขาผ่านมรสุมมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย นี่เห็นบ่ ฟ้าหลังฝนสดใสเด้อพี่น้อง
เอาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปของผมนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ จุงกล่าวคุณบ๊ายบาย เดี๋ยวเฮามาเจอกันใหม่แล้วก็สิเว้าอีหยังสู่ฟังกันใหม่นะครับ เพราะว่านะครับ ในความในใจยังไม่หมดนะครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ
มื้ออื่นเด้อ ไปเด้อ